สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ กระผมจะมา แนะนำเบสิก ของ เหรียญข้าวหลามตัดบล็อกแรกนะครับ ยันต์เล็กเหรียญหนาปี 2507 เบสิกการดูเหรียญง่ายๆเนี่ย เมื่อหยิบเหรียญขึ้นมานะครับ เมื่อหยิบเหรียญขึ้นมา สิ่งแรกที่ต้องพิจารณาดู ก็คือมุมต่างๆนะครับ มุมต่างๆทั้ง4มุมเนี่ย มุมทั้ง4มุมนะครับ อาจจะต้องตั้งเป็นแท่งนะครับ เป็นมุมนะ จะไม่ลู่ไม่ตกนะครับ มุมต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นมุมนะครับ ต้องเป็นแท่งคมชัด เป็นมุมเหรียญเลยนะฮะ ต้องไม่ลู่ไม่ตกนะครับ ต่อมาก็มาพิจารณาที่การปั๊มเหรียญ เมื่อเป็นเหรียญปั๊มเนี่ย เส้นเสี้ยนต่างๆเนี่ย เส้นเสี้ยนเหรียญนะครับ จะต้องคมชัด ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพยายามพลิกให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เส้นเสี้ยนเนี่ยจะต้องคมชัดมากทั้งเหรียญนะครับ เนี่ย เส้นใต้ศอกนะครับ เส้นเสี้ยนตามพื้นเหรียญนะครับ คมชัด หอหีบไม่บุบนะครับ หอหีบไม่บุบ หล่อลิงไม่บุบ การเจาะหูเหรียญเนี่ย เจาะแบบธรรมชาตินะครับ ลักษณะการปิ้นด้านหลังเนี่ยธรรมชาติ เห็นไหมครับ ภาพรวมนะครับ ภาพรวมมวลรวมเนี่ย เส้นเสี้ยนของเหรียญชัด หน้าตาของหลวงปู่ชัดนะครับ มุมทั้ง4มุมเป็นมุมเป็นแท่งนะครับ เมื่อมองด้านข้างเนี่ย เหรียญจะไม่บวมนะ เหรียญจะไม่บวมนะครับ จะสม่ำเสมอกันทั้งเหรียญนะครับ จุดต่อมาที่จะต้องพิจารณาดู เมื่อพลิกมาด้านหลัง ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ การปั๊มเหรียญ เส้นเสี้ยนคมชัดทั้งเหรียญนะครับ เส้นขนแมวเนี่ยเส้นเสี้ยนจากการแกะบล็อกเนี่ยคมชัดทั้งเหรียญเลย นะครับ ที่ปื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมวเต็มไปหมดเลยนะฮะ รูการเจาะห่วงนี้ปิ้นธรรมชาตินะครับ เส้นซ้อนใต้ยัน คมชัด เห็นไหมครับเมื่อเป็นเหรียญปั๊มทุกอย่างจะคมชัดคมเป็นแท่งหมดนะฮะ เส้นเสี้ยนชัดเจน ต่อมาก็มาพิจารณาถึงการตัดนะครับการตัดเหรียญ เมื่อมองด้านข้างเนี่ยการตัดเหรียญ เหรียญจะไม่ถูกตัดขาดในครั้งเดียวนะครับเมื่อปั๊มออกมาก็จะ มีรัศมีแผ่ออกมานะครับแล้วก็ไปเข้าเครื่องตัดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการตัดฉีกนะครับเมื่อครั้งที่สองเนี่ย ก็จะฉีกออก เมื่อปั๊มครั้งแรก จะเป็นแนวฟันปลานะครับ และการตัดครั้งที่สองเมื่อเข้าเครื่องตัดเนี่ย ก็จะเป็นการฉีกออกเนี่ย จะเป็นฟันปลาครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นฉีกครึ่งหนึ่งนะครับ จะมากจะน้อยแล้วแต่เหรียญนะครับ แต่ว่าเป็นตัดแบบตัดฉีกหรือบางท่านเรียกว่าตัดสังขยาทุกเหรียญนะครับ